บริษัท PN วัสดุคอนกรีต จำกัด สำนักงานใหญ่ เป็นโรงงานผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปและแผ่นพื้น ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน บ้านเลขที่ 50 หมู่ 5 ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี จากกรุงเทพเลยแยกภาชีประมาณ 2 กิโลเมตร ตรงกับยูเทิร์นเกือกม้า บนพื้นที่กว่า 6 ไร่ เราผลิตและจำหน่ายรั้วคอนกรีตสำเร็จรูป R-Fence พร้อมบริการงานติดตั้ง รวมทั้งรับสร้างบ้านกึ่งสำเร็จรูปชั้นเดียวและแผ่นพรีคาสต์ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ ทุกชิ้นส่วนงานผลิตจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และมีการส่งชิ้นส่วนคอนกรีตเข้าตรวจสอบกับสถาบันวิศวกรรมชั้นนำอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีการผลิตรั้วสำเร็จรูปหลากหลายรูปแบบ และมีลวดลายรั้วที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือก และยังมีเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการคอยบริการลูกค้าและให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกด้วย หากสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราติดตามเราในช่องทางต่างๆบนสื่อโซเชียลได้เลยค่ะ